โอ้โหแล้วได้ทหารปฐมนิมิตด้วย <laughs> ให้ตายโอเคหูวางตรงกลางนี่แหละมา เพื่อนใครวิ่งมาแบบ ไม่ดูตาแมวโดนแน่นอน แล้วก็ตรงนี้อันหนึ่ง แต่ด่านที่ผมว่าไม่โอเคอะไรเพราะว่ามัน อะไรนะคือมันมีหลายชั้นอะแล้วเราต้องแบบว่าเล่นแบบโซนโซนนี้เท่านั้นอะ มา ไล่วางทุกวางแถบก่อน ให้มากที่สุดอะเท่าที่จะทำได้เนาะ แล้วก็อันนี้อีกอันหนึ่ง ไม้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไม้ที่ ผมมองว่าค่อนข้างที่จะ โหดเลยเอ้าใครเหยียบแถบวะหน้า ไปไม่น่าทันอะได้ไง มีคนช่วยเพลิน <laughs> เหยียบแถบกันรัวๆเลย โคตรโหดอะ <laughs> คือเดินไม่ดูนี่คือโดนแน่นอนอะ หลุดปะผมว่าหลุดแน่ หวัดดีสูไม่มีใครมาช่วยใช่ไหม โอเค <laughs> วางแถบแบบทางเดินงูๆนี่ โดนเฉยเลย ฮุกที่ใกล้สุดโอเค นี่ไงเห็นรอยคนนะ อยู่หน้านี่เอง พยายามกางแถบเท่าที่ทำได้ก่อน มาเพื่อน แถบเนี้ยกางไปเลยอะ <laughs> แถบที่ค่อนข้างโอเคอันหนึ่งอะแล้วก็ ตรงนี้อันหนึ่งอะ มาจะเล่นอยู่โซนนี้แหละ แล้วก็เก็บแถบนี้อันหนึ่ง มาทำไมเวลาเก็บแถบมันต้องแบบอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจอเฟลิกซ์ไปก่อน ไล่คนนี้ก่อนจริงคนไล่เฟลิกซ์นะเอาคนที่แบบไม่พร้อมจูกอะ เพราะว่าเมื่อกี้เฟลิกซ์ก็ไม่ได้พร้อมจูกเลยโอเคผมยังไม่ซ้ำแล้วกัน มาเพื่อนกลางแถบกัน ตอนที่เราไม่มีเสียงเวลาวางแถบอะน่าค่อนข้างปั่นเลย เพื่อน เนี่ยคือเราคิดผิดอะถ้าเรามาไล่คนเนี้ยเพราะว่าคนนี้ก็พร้อมจูกแล้ววิ่งฉีกไปโคตรไกล มา จะวนบ้านตรงนี้ถ้าวนผมวางแถบนี้นะ เอ๊ะ ไม่ได้ยินเสียงแถบใช่ไหมล่ะ วนปะหรือฉีก ขึ้นบนหรืออยู่คนที่เซียน มา โอ้โหแถวนี้ไม่มีแถบเลย เนี่ยคือเราไล่คนพร้อมจุกปุ๊บก็เป็นอย่างเงี้ยผม ควรไล่ต่อดีไหมหรือว่ายังไง ไม่มีเสียง จะลงปะ เอาดูข้างหลังโอเคปล่อยแล้ว คนที่พร้อมจุกอะปล่อยดีกว่าไล่คนที่ไม่พร้อมเนาะนี่ไงเครื่อง ข้างๆนี่เอง เอาไปดิ ได้ยินเสียง สวัสดีน้องเฟิงหมิน โอเคเดินตีไม่ได้ไปก่อน เดี๋ยว วางแท็บเลย วนต่อปะ วนต่อมาเพื่อนต้องโดนนะ ตาบ ตายัก <laughs> เขายังฝืนวนอยู่เลยอะ โอเคตามนั้น ตอนนี้ผมแทบจะกลายเป็นตัวเดินตีพีๆเลยเนี่ยไม่ได้แบบ ให้ใครเหยียบแท็บดีๆมาห้องวี ลากลงห้องวีแล้ว เราเซตแท็บห้องปิดตายดีไหม โอเคเราเซตแค่แบบพอดีแล้วกันพอประมาณนะเราจะไม่แบบ บาบินวาง10 กว่าอัน แต่เครื่อง5เครื่องสักพักแล้วนะเนี่ย วางตรงนี้นี่ตรงหัวมุมบันไดเนี่ย มันต้องมีคนเลี้ยวมาเหยียบแน่นอนอะ โอเค พังไม้ด้วยยังไงก็ได้เพิ่งติด ในความรู้สึกของนะผมว่าตี้นี้เขาเดินเกมกันก็ค่อนข้างช้าเลยเพราะว่าผมก็ไปไล่คอเด็ด ไม่ช้าละไวอยู่ไวเอาเรื่องเหมือนกันนั่นน่ะแล้วเดินกลับไปทันปะ เอ้ยนี่ไงเจอรอย ช่างมันนะแล้วก็ไปคุมโซนก่อนแล้วตัวเราเป็นตัวคุมโซน
Yeah, boy.
นี่แถบหมดบันได <laughs> ได้ใช้เห็นเลย โคตรโหด มาฟลิกลิเชอร์ ลงไปอีจะไปฟรี1แผ่นโคตรแจ๋ว <laughs> แถบผมบันไดได้ใช้โคตรปั่น วางที่เดิมแหละ เห็นรอยนะ ผมจะได้ใช้ป่ะสเต็ปที่แบบวางแถบตรงๆอย่างเงี้ย เจอนี่คนหนึ่งวางเลย มาดิเฟลิกเก็บแถบหน่อยแตบ <laughs> คือเขาไม่ได้ยินเสียงตอนผมจะวางแถบอะ <laughs> คือใครโลกๆนี่คือเหยียบแน่นอนอะถ้าไม่ได้มองดีๆอะไรเงี้ย โอเค ได้ใช้แถบรัวๆเลยช่วง กลางเกม ลองเลยลองดูอะ ได้ใช้ไม่ได้ใช้ไม่รู้ลองดูก่อน โอ้โหมีคนมาแยกปั่น มามีคนมาช่วยแล้วเอ้ยหัวบันไดไม่ได้ใช้ เดี๋ยวหัวบันไดไม่ได้ใช้ใช่ไหม นี่แถบนึงอะ ไม่ได้ใช้ละเดี๋ยวนะวางไม่ทัน มีโปรไทม์ ใครมาช่วยนะ เฟิงหมินมาช่วย ชื่อว่าเซเว่นตั้งชื่อแบบโคตรเท่ เดี๋ยวไปเก็บแถบตรง หัวบันไดทิ้งเลย แล้วก็วางแถบตรงนี้นี่ ข้างล่างนี่ ลงมามันต้องเหยียบดิ เก็บขึ้นมา แถบเนี้ยผมว่าเลยเถอะควรเก็บดีป่ะไว้ก่อนนะไว้ตรงนี้ก่อนเพราะเรา เก็บได้แล้วแถบแต่มือนี่ไงเจอคอเด็ดกำลังเดินไปช่วยเดินเพลินๆเลย มา ผมเดินให้เขาโลกก่อน ให้เขาแบบเดิน เจ็บไหมแตบ อย่าบนี่ เอาหายประตูบ่ ไม่ เอ้ยช่วยโคตรโหดวางเลยฮะ เบียดเบียน เบียด <laughs> เบียดเบียนไม่ได้โอเคตามนั้นเก็บมาเลย มาไล่ ข้อเด็กคนนี้แหละผมไม่ได้ไล่คนนี้เลยดีๆอ่ะช่วงต้นเกมโอ้โดนปั่นคือเหลือเครื่องเดียวละ <laughs> ก็อย่างที่บอกเลยว่าไม่ไล่ใครดีอย่าแพ้ไม่แตบไอ้ไม่ยอมเหยียบ มา ข้างๆมีแถบอยู่ โดนส่องไฟไปเนี่ย นายบนเครื่องบนอยู่แล้วตามสเต็ป ที่ลำเลียงกันมา เราเดินติดด้วยเนี่ย คนนี้เป็นเฟสแรกจริงๆผมควรไล่อะไรนะ ผู้หญิงให้จะตายไปเลยนะ มา แถบเงียบ ฉีกไหม เหยียบหน่อยแตบเฮ้ยอย่าว่าคนที่เซียน โคตรเซียนโรงเรียนจีนกลางแมปมีคนไหม ลงล่างเลยดีกว่า นี่ไงเรียบร้อยเครื่องติด ผมมีโนวันแผนสุดท้ายของผม เรียบร้อย <laughs> ลากลงห้องวีแล้วข้างล่างมีแท็บด้วยเนี่ยต้องภาวนาแบบ อย่าเดินซีอย่าแท็บตัวเองอะมาโนวันผมเกิดชั้นบน พอได้อยู่ อย่าครับโค้งมา โค้งมา ฝั่งนี้เออสวย เอานี่ตายแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะเปิดประตูบนนี้ ไม่ น่าจะฝั่งนี้อะ น่าจะเปิดเรียบร้อยไปละ เฮ้ยไม่นี่ไง มีแท็บนี้ละเธอ <laughs> วางไปได้อะไรก็ไม่รู้อะ เรามีโนวานเดินไวมากผมลองวางแท็บ ตรงหน้าประตูด่วน ตรง ตรงช่องเนี่ย ชอบมีคนแบบ เดินไปเหยียบ แน่นอนน่าจะเปิดแล้วนะประตูเนี่ยนี่ไงจริงด้วย โดนเปิดแบบเพลินๆไปละ วางแท็บก่อน โอเคตอนนี้เราคุม สองประตูนี้จะได้ปะ ไม่น่าได้เดินมาฝั่งนี้กัน เพราะว่าเกิดเราเดินกลางแมปไปนี่ เขาไม่น่าโผล่หน้ามาให้เห็นนี่ไง บอลไทม์ โคตรโหดอีกแล้ว นั่นไงจริงด้วยเห็นปะ <laughs> ติดแท็บนั้นจนได้หลุดไหม เฟลิก <laughs> มันต้องมีคนเหยียบจนได้อะ แขวนตรงกลางแมปอะไรกันจะได้แบบพอคุมโซนได้หน่อย โอเค เดี๋ยวนะมีคนที่แท็บ นี่เปิดประตูปะเนี่ย โอเคน้อยเขาก็ที่แท็บแหละ ไม่เห็นรอยเลือดน่าจะเป็นเฟิงหมินนะ นี่ไง เป็นคอเด็ดทำไรอะ ทำไรอะ โอเคผมปล่อยนอนกัน ถึงมาช่วยแล้ว กดตีไปเลย <laughs> โนวันมาพลิกเกมมาตอนท้ายเฉยเลย หา คนนี้บอลไทม์แน่นอนอะ แต่เพื่อนไหม ไม่ ข้อเด็ดไม่น่ามีอะไรนะแทงลงแทงหลังแล้วก็ อุ้มเลยแล้วกัน เอาเฟิงหมินลุกเอง โคตรโหดแต่ประตูนี้มี แท็บอยู่ ทำอะไรที่ดี มูนบอกกลับมา ผมว่าเขาต้องมาฝั่งนี้เพราะประตูนั้นยังไม่ได้สะกิดหรือเปิดเลยอะ ทันปะ <laughs> ทำไมวางแท็บหน้าประตูนี้ก่อนเฮ้ยเปิดประตู มา เรียบร้อย โนวันพลิกเกมเฉยเลย เอาพลิกแบบตอนท้ายเกมอะ เฟลิกซ์ผมตีเขาล้มไหนนะนี่อยู่นี่มาแทงหลังหน้าเหลือแล้วอุ้มเลย เรียบร้อย จริงๆตอนที่ฟอร์มินเขาดิสแท็บออกไปอ่ะเขาเปิดประตูออกไปเลยก็ได้นะน่าจะรอดไปละแต่เหมือนเขาอยากช่วยเพื่อนป่ะโอเคก็ จีจีมั้ง เอาวะออกด่านหลักด้วย โอเค โอ้รถเหลือง ผมลองมาวางตรงหีบดีป่ะเผื่อคนแบบมาคุยของ <laughs> อันนี้แบบวางแบบปั่นๆมากเลยเนี่ย โอเคเรามาเล่นโซนนี้กันดีกว่า โซนที่แบบ เซอร์น่าจะมาเล่นกันแต่ว่าโซนนู้นมันโดนกั้นหมดเลย และอีกอย่างอันนี้เป็นด่านรูปตัวไออ่ะ คือถ้าเราคุมโซนแถวนี้ได้อะบอกเลยว่าเราโคตร god เดี๋ยวเราต้องเดินดิ่งไปเอา trap ก่อนนะเพราะว่า คือ trap อยู่นั่นกี่อันอะเหมือนจะ3เลยป่ะโคตรโหดแล้ว trap แต่ละอันอยู่โคตรไกลเอาเจอ มิเคล่าลีด เดินไล่ส่งๆก่อนนะละลายไม้ไปก่อนนะเจ๊อีไม่ อีไม่โดนติดเหล็กน้ำเป้งเก็บ trap ก่อนนะ ไม่ต้องรีบนะ อีมีโดดเรียกด้วยคนนี้อะไรจะเซียนจัดขนาดนั้น เย้ได้ trap มาอีกอันละ อะไรมันจะอยากจูขนาดนั้นเพื่อน <laughs> มา บนไหนที่ดีนะเอาไงบามีคนเหยียบแท็บจนได้ รีบดิ่งไปเลย <laughs> แท็บตรงแมสเอลทีผมวางโง่ๆอย่างนั้นนี่ยังมีคนมาเหยียบอีกอะเนี่ย อันนี้ผมยังได้ลองใช้แบบว่า เซตแบบว่าแท็บจริงๆผมก็ลากห้องวีนะแต่ไม่เป็นไรฮะเราแบบขำๆมากัน เป็นกันที่ผมได้เล่นแบบเซตค่ายกลแน่นอนอะ เจอเดวิด มา ข้างหน้าก็มีแท็บมันอยู่ เอาหวาต้องกล่องเนี่ยยังไม่มีใครมาคุยเลยแล้วมีแค่ล่าดีกว่าเพราะว่าข้างหน้าเป็นแท็บผมเจ๊ นี่ อันนี้ก็มันมากัน นี่น่าไปแท็บแตบ แตบ <laughs> มันต้องมีคนเหยียบจนได้สี่กล่องเนี่ย ถ้าผมล่าลงไม่ได้นี่คือโคตรโหดเลยโอเคแต่เราต่อเขาก่อนนะ มันมาก่อนตอนนี้ แล้วก็แท็บตรงดูเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่ค่อนข้างโอเคเลย ผมว่ามิคาร่าไม่ได้ยินหรอกว่าเราเป็นแท็บเงียบอะ เฮ้ยใครเนี่ยใครอยู่บ้านเล็กวะเนี่ย วางแท็บนี้อันหนึ่งคือตอนนี้แท็บเต็มมือเราเลยอะคือหาจุดวางไม่ค่อยได้เลยวางนี่อันนึงโอเค วางได้ก็วาง เอาเจออยู่อีกคิมุระ วางเลยนะผมว่าเขาไม่รู้หรอกเพราะว่าแท็บเงียบ เจ๊บนฉีกเอาฉีกไปแล้ว น่าจะเห็นแล้วแหละแตบ <laughs> โคตรมันเป็น Trapper ที่โคตรมันมาก ไปนี่จัดเซตปึ๊บแบบโดยถ้วยมากเลยเนี่ย ยังจะเหยียบมันอีก ต้องเล่นอยู่โซนเนี่ยเอ้ยอย่าหวาดที่แทบ จะไปเพลินๆผมต้องไปวางตรงบ้านเล็กมั่งอะ เช่นตรงเนี้ย ตรงรอบยาวเนี่ย เป็นรอบที่เขาชอบมาวนกันแล้วก็เก็บตัวเนื้อนี่อันหนึ่งอะ อยู่มานานแล้วไม่ได้ใช้อีกที รู้สึกเหมือนโซนนี้มีเครื่องกี่เครื่องเนี่ย4เครื่องเลยปะ โคตรโหด ที่จะทำอะไร บล็อกให้เพื่อนเหรอ คนที่เขาเล่นเป็นนะเนี่ย มาผมให้เขาใช้ข้างหลังมาเลยฮะ เวลา <laughs> จำรอบต่อไปจะได้แบบเพลินๆนี้หน่อยแทงมาจึกเอาไม่มี <laughs> จริงๆผมล่ากลงมีถึงอยู่วะเนี่ยเฮ้ยนี่ไงเขาเล่นเป็นกันเขามาปั่นโซนนี้ชิบหายละ ตอนปั่นแล้วเครื่องเอาคนนี้โยนเกมตายเลยแล้วกัน อะไรก็ไม่รู้อยู่ดีก็ตายคนหนึ่งตายแบบไวมากอะ เมื่อกี้เขาปั่นคนนี้เสร็จไปนี่ไง มิคาร่าคนนี้ป้าที่ว่าห้าวอะ ไม่รู้อะตอนนี้ไม่รู้เลย นี่ไงเดวิดคิง ไปกันนะไล่คนที่แบบไม่พร้อมจูกันดีกว่า หน้าแทบอยู่รถเหลืองเหยียบหน่อย ตีสักแต้มสิ เอาหาล้มเลยใครก็วนกันหน้าต่าง โอเค เอานี่เป็นไรปล่อยแล้วในทันนี่ไงเจอ พิคาร่าลิส มันจะวิ่งกลับมา นี่ไงสวัสดี ผมอยู่นี่ แปดอ่ะแปดอ่ะ เอาเงยหน้าแป๊บเดียวหาย มาเพื่อน ตรงรถเหลืองอะไม้ไปละจะวนในคิดดีๆข้างหน้าก็มีแถบอยู่ตรงร่องกันแหละ วนปะเข้าหน่อยเข้าร่องกันแหละเออ เมื่อกี้เขาปั่นไหนวะเนี่ย ปั่น เครื่องกลางแมปชิบหายแล้ว โซนนี้มีเครื่องแค่เท่าไหร่เนี่ย2เครื่องเองโอ้โหตีเล่นเป็นตีดิเซียนอะ เหมือนเขาจะต้องละลายเครื่องแถวนี้ให้หมดก่อนอะแล้วที่เหลือเขาสบายอะจริงๆเขาปั่นแค่นี้ก็โอเคนะแล้วก็ไปปั่น โซนนี้หมดเลย3เครื่องประมาณนั้น คนนี้อะที่เป็น อะไรนะมิกาล่าที่5อะ72ด้วย มาเพื่อน บนแต่คิดดีๆเอ้ยคนนี้วิ่งฉีกไอ้เพื่อนคนนี้เซียน วางแผลเลยฮะเขาไม่ได้ยินเสียงหรอก เงียบขนาดเนี้ยเจ๊หลอกไฟมา ฉีกโบ โอ้โหคนนี้ฉีกด้วยคนนี้เซียน ผมน่าจะเอามาวางแมททึบนะ มูนวอล์กกลับมา เอ้ยโดดกลับด้วยคนนี้เซียนจัดประหลัดบอก เอ้ยไม่ทัน <laughs> มีแถบนะ วางแมททึบไปเลย จริงๆมันต้องไปเก็บแถบก่อนนะถ้าเกิดผมมาฝืนไล่อยู่อย่างเงี้ยยากมาก เพราะว่าโซนนู้นเขาต้องปั่นเครื่องฟรีอะมิคาร่าคนนี้เขาเล่นเป็นอะเขาต้องลากให้เพื่อนมาในโซนที่แบบไม่มีแถบอะ ผมกลับไปนะผมเก็บ แถบตัวนี้กลับไปโซนของเราดีกว่าน่าจะปั่นฟรีอยู่สักเครื่องหนึ่งอะแถวนั้นอะ ไม่ใช่ เครื่องนี้โอ้โหเหลือ2เครื่องแล้ว2มา ไล่มิคาร่าคนนี้ดีกว่าคนนี้ตายนะ เอาวะ ล้มมาเลยละกันใครก็วนกัน โอเค เก็บแถบนี้ก็ วิ่งยาวเลยแล้วกัน คือตี้ดีเขาแบบ เหมือนจะสื่อสารกันดีป่ะในความรู้สึกผมนะ เหมือนเขามีโค้ชคนหนึ่งได้เป็นมิคาร่าที่ผมไล่เมื่อกี้ ไม่ใช่คนนี้นะ เหมือนเขาจะสื่อสารว่าต้องปั่นเครื่องตัวนี้หมดนะอย่างเงี้ยว่า Trapper มันต้องคุมโซน โอ้แมตช์นี้ไม่วนหน่อยล่ะ วนหน่อยสูสักแตบดิ คนที่วนแบบมั่วซั่วมากอ่ะไอ้หลักเพื่อนด้วยคนนี้ <laughs> แถบตรงรถเหลืองผมก็ ที่กลางด้วย ไล่แบบมั่วซั่วมากอ่ะ บอกให้เพื่อนค่อนข้างเสียนเลย กลางกันแถบอ่ะ มันจะฉีกปะนี่ไงมิคาร่าคนนึงไปเนียนปั่นอยู่ตรงนู้น เรามีแผนสุดท้ายเป็นโนวันอยู่นะ น่าจะแบบพอถูถ่ายได้อยู่ แป๊บนึงโอ้โหไม่ยอมเหยียบด้วย มา เอาคนนี้ก็ได้มา <laughs> จริงๆตอนต้นเกมผมลากลงห้องวีได้นี่คือแบบ confirm ชนะไปนานแล้วเนี่ยอันนี้คือ เล่นแบบชิวๆอ่ะชิวๆขำๆเหมือนกัน เเหมือนเขาจะเล่นอยู่โซนนี้หมดแล้วแนวคิดผมนะ แต่เขาเจ็บหมดเลยนะมาไล่มิคาร่าคนนี้ด้วย คนที่เป็นคนเซียน ไอ้ข้างหน้า ชิบหายแล้ว ลงมาเลยแล้วกันใครวนกันวางแถบกัน เจ๊ ไปไหน วนหน่อยคิดดีๆเอ้า เฮ้ยลงไฟอ่ะคนนี้ ได้ข่าวว่าเซียนจัดใช่ไหม หมาคนนี้เฟสแรกด้วย เก็บแท็บก่อนเลยฮะรู้สึกแมสนี้มันไม่มีไม้ละคือวางไปก็มีประโยชน์อะไร เอาปั๊บไปคุมเครื่องหน่อยเมื่อกี้เห็นเขาฮิวมันอยู่อะ แต่เครื่องนี้เงียบอะ นี่ไงกำลังฮิวเพลินเลย ฮิวไปปะทันปะไม่ทัน นี่ยืนบล็อกแบบเลท่อไปก่อน มิเคล่าคนนี้ตายนะ โดดบ้านใหญ่ปะ โดดบ้านใหญ่ปะมาวางเลยอะ ผมว่าเขาไม่รู้หรอก ผมว่าเขาไม่รู้หรอกไอ้ วนโดนแถบนะแตบ นี่ อยู่ดีไปแถบโผล่มาใช่ไหม ไอ้นะ add-on แถบเงียบ โคตรปั่นอะ คือวางที่เขาไม่รู้ว่ามีแถบอยู่แล้วอะ ทั้งเกมไม่ได้ใช้แค่รอบเดียว อย่างไรฮะอย่างไรได้ใช้คือได้ใช้แหละ วนบนนี่ นายต้องวนอยู่แล้ว มาข้างหลังก็แถบอื้อนะ ไปไหนคิดดีๆเดมิเคล่า อะไรคนนี้ดีกว่า มาข้างหน้าก็มีแถบนะแตบอันแน่ <laughs> เขาวิ่งมาโซนผมเองอะแทงหลังวะเนี่ยลืมจึ๊กเอ้ยไม่มีเดี๋ยวนะฮุก เฮ้ยผม เราแขวนได้ก็เอาจริง ถือว่าชนะนะว่า เก็บ3ได้ก็พอใจแล้วแนวคิดผมอะ แล้วก็ไปหาเดวิดกัน ผมว่าเขาจะมาขอบ map อะเดวิดคนนี้สายขอบ map แน่วางแบบส่งๆไปเลยอะตอนเนี้ยเดวิดหายเลย นี่ไงช่วยกันได้ <laughs> ไอ้แถบขอบแบบไปเลอะเทอะอะ จริงไปเลอะเทอะนะเขาวิ่งตรงขอบ map อะแต่เขาไม่ได้ไปตรงฝั่งเนี้ย โอเคเก็บเลย เผื่อได้ใช้ในปลายภาคหน้า ยังไงกำลังหิวเพลิน เหยียบแถบหน่อยแตบข้างหน้าเนี่ยเอ้ยไม่เหยียบด้วย เอาว้า อะไรเดวิดคิงก็ได้มา ไล่ใครก็เหมือนกันนะตอนเนี้ย เอาไหนวางแถบตรงนี้เลยฮะ เขาไม่ได้ยินเสียงผมวางแถบหรอกเอ้ยนี่ไง เอาว่ะบนรอบนี้ก็มีแถบเหมือนกันนะแตบ <laughs> ตรงไหนก็มีแถบไปหมดอะ โอเคเดวิดที่ตายไหนจำไม่ได้อะ เหมือนจะตายแล้วปะ ยังเฟส2อยู่แน่นี่เอาบาร์บีคิวมา เรามาหาตัวคุณมิเคล่าลีกันดีกว่า ไม่รู้ว่าคนนั้นเขาจะแบบสั่งการให้เพื่อนแบบเฮ้ยปล่อยตายเลยเพื่อนเราจะหาลุงเองเนี่ยไม่รู้จะเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นไหม นี่ไงเราเจอนะเมื่อกี้เดินอยู่ตรงข้างหลังห่วงยางเนี่ยมาเพื่อน วางแท็บเลยมา ได้ยินปะ ไม่ได้ยินหรอ แมทเอลทีก็น่าก็ มีนั่นเหมือนกันนะ อีแต่ยากที่คมไปก่อน 7.2 กลางอากาศเพื่ออะไรเนี่ย โอเค แบบนั้น The Trapper สายแท็บเงียบกับวางแท็บเร็ว คือผมมองว่าถ้าเกิดเราเล่นเซตเนี่ย มันเหมือนเราต้องเอา Trapper มาแบบ เดินไล่หน่อยๆอ่ะแบบกึ่งไล่อ่ะกึ่งไล่กึ่งคุมโซนประมาณนั้น แต่ผมมองว่าถ้าเกิดเล่น Trapper จริงๆอ่ะเล่นคุมโซนน่าจะโหดสุดละ อย่างเห็นตอนต้นเกมป่ะคือ trap โซนบ้านเล็กอ่ะ เขาเหมือนจะจุกกันแทบไม่ได้เลย ถ้าเกิดเข้ามาในเขตของเราจริงๆนะโอเค ผมก็จะสนุกกัน ก็ จีผมโอ้โหมีแรงแดง2คนเลยเนี่ยโอเค เหมือนเขาจะเนียนสู้ผมหรือเปล่าตอนเนี้ยในความคิดผมนะ เดี๋ยวมันจมในทรายอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยแถบโคตรเนียนเราหมูนี่ขอ ตรงนี้แล้วกัน มาเจอ เชอริวแตบ <laughs> คือเขาไม่ได้เสียงวางแถบอะ